ช่วงนี้นะครับมาชมกันในชุดโชว์ใหม่ล่าสุดนะครับประจำปี 2568
ชอ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
วู ชอ
กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านเจ้าภาพเก่าเจ้าประจำ จากบ้านหนองตอครับ ลำพญากลาง มวกเหล็กสระบุรีเจ้าภาพเก่า งานที่แล้วนะครับเรามาเล่นไว้ที่บ้านหนองตอขอบคุณเจ้าภาพเป็นอย่างสูง พี่สาวสุดสวยของเรานะครับพี่ตาน้อย ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นรนกันไปนะครับเพราะว่าชีวิตมันไม่ใช่สูตรสำเร็จไม่ใช่กาแฟปรุงเสร็จตั้งแต่อยู่ในซอง ขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็วขอเสียงเจ้าภาพหน่อยเร็ว สุดยอดสุดยอด ขอเสียงขี้เมาหน่อย
โอ้โหยายนิ่มว่าไงยายนิ่ม
อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาอย่าเสวนากับคนชั่วและอย่ามีผัวเป็นตัวเป็นตน รักเธอที่สุดแต่ไม่อยากหยุดที่เธอรักเธอเสมอแต่ไม่ใช่เธอคนเดียว
โอ้โห ของแท้ไว้เฮ้ย
2568เขาบอกว่าปีนี้นะครับสาวใหญ่จะมาแรง หลักสามหลักสี่ก็ยังเซ็กซี่อยู่เด้อ
โอ้โห
หลักสี่หลักห้าก็ยังสู้ซ่าเหมือนเดิ
เอาแล้ว
ม
ว่าไงพี่น้องว่าไง
จริงไหมพี่สาวด้านหลัง หลักสี่หลักห้ายังสู้ซ่าอยู่ไหมพี่โอ้โหสุดยอด โอ้ขอเอวหน่อย
มาเด้
โอ้โหโอ้โห สุดยอดไปเลย
วันนี้เจ้าภาพบอกแล้วฮะ จะแจกตู้กับข้าวลิเกคนละหลังคนละหลัง
ฮึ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 โอ้โหโอ้โห
ขอให้เฟอร์นิเจอร์ฮะกิจการรุ่งเรือง
รู้แล้วว่าทำไมพี่สาวด้านหลังนะครับถึงไม่แก่
ทำไมฮะ
ยังสาวยังสวยอยู่ตลอดเพราะว่าแกบอกว่ากินเด็กแล้วอมตะ
แววเอาอีกแก
ใช่ไหมพี่สาวแกบอกว่ารักนะเด็กโง่ อยากรักจะตายแต่ก็อายใบเกิด
นี่ เอาอีกเอาอีก
อาจจะเต็มจัดหนักกันเลยจ้า
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง เฮ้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 
คุ้มค่าทุกราคาน้ำเงินนะครับ ความสุขเป็นของท่านบริการเป็นของเราและก็เราและก็เรา
เฮ้ เฮ้
ขอบคุณท่านเจ้าภาพเก่าและเจ้าภาพใหม่ที่ติดตามมาเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานทีมงานดอกไม้มิ่งเมืองครับ
ถ่ายรูปงานแต่งงานบวชงานบุญนะขอเชิญเลยเด้อติดต่อพี่ฤทธิ์ปากช่อง เฮ้ย รับประกันทุกภาพฮะทุกวิดีโอทุกคลิปว่างั้น
กราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่แฟนคลับนะครับจากช่องสำราญ เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอบพระคุณทีมงานคุณแม่ปราณีจากสีคิ้ว